ครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ทุกคนอาจจะ คิดว่าสไนเปอร์เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาสอนแต่ผมขอเล่นให้ดูก่อนนะครับว่ามันใช้ยังไงเดี๋ยวก่อน ในนี้มีคนอยู่ไหมนะ แต่ผมไม่ได้จะมาสับเอา มาเป็นสองอันเลย ผมไม่ได้จะมาสับนะครับ ถ้าจะสับก็คลิปหน้านะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเน็ตกาก เน็ตกากไม่เห็นมันเด็ก เดี๋ยวผมปรับอันนี้ด้วยดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นผมเบื่อไปปรับอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ใช้เบอร์อะไรวะเนี่ยไอคนเนี่ย โอ้ซองควง มันไม่ใช่สไนเปอร์แล้วมันเหมือนซาสับเลย เป๊ก นั่นไงผมเห็นละ เฮ้ย ลืมกดยิงเลย กดไม่โดน ซึ่งสไนเปอร์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คล้ายๆกับพี่แบ็คนะครับแต่ผมจะชอบใช้อยู่นิดนึง โหแม่ง เฮ้ยเอ้า ซึ่งตอนนี้ผมฆ่าได้2ตัวแล้วและผมก็มีเหรียญ44 อัน ยิงไม่โดน เฮ้ยมันอยู่ด้านนี้ โอเค เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังอุ้ย โอเค มาสอนวิธีกันเลยซึ่งวิธีแรกนะครับเป็นบทของการเล็ง ซึ่งวิธีการเล็งเนี่ยทุกคนก็เล็งให้ ห่างๆประมาณนี้ก็ได้ นะครับ เนี่ยให้มันห่างๆประมาณนี้ก็ได้แล้วมันก็จะไปเล็งตรงตัวเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะไปเล็งที่ตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในโหมดนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ หรือว่านั้นน่าจะเป็นความฝัน ใช่หรือเปล่า ผมลองดูก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับให้เหมือนแบบว่าตอนศัตรูวิ่งมาเนี่ยเราจะได้กะระยะแบบว่า ตอนศัตรูวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมครับเนี่ยวิ่งมาทางเนี่ย ตามที่ผมเลื่อนอ่ะนั่นแหละ ตอนศัตรูวิ่งมาเราก็เล็งไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับและถ้าศัตรูยิงเราก็เล็งตรงนั้นเลยนะครับให้มันเป็นจุดสีแดงประมาณนี้ถ้าศัตรูวิ่งมาเนี่ย เราก็เตรียมตัวเล็งตรงนี้ถ้ามันวิ่งมาถึง ใกล้จะมาถึง จุดสีฟ้าของเราแล้วมันกลายเป็นสีแดงแล้วเราก็รีบยิงไปเลยครับ นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ อันนี้ผมมีวิธีมาสอนเฉยๆนะสมมติว่าไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย <laughs> เฮ้ยด้านไหนยิงอ่ะ ด้านหลังเลย นั่นไงนั่นไงโดนแล้วโดนแล้ว เป็นไงท่านผู้ชมโหดไหม โหดไหม ตอนนี้ได้เหรียญ45แล้ว แล้วถ้าศัตรูจะเดินมาหาเราใช่ไหม แต่เราอยู่บนบ้าน เราก็เล็งตรงนี้เลยครับเล็งตรงเนี้ยเล็งตรงพื้น แล้วศัตรูเดินมาใช่ไหมเนี่ย ศัตรูเดินมาแล้วก็ยิงเลยถ้ามันเป็นสีแดงแล้วอ่ะเราต้องรีบยิงเลยนะครับ รีบยิงไม่ใช่กดลิงแบบนี้ ตะกี้พูดผิดหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนอาจจะงง ว่า ลิงหรือ ยิง เฮ้ย ตะกี้พูดผิดอีก โอ้ยเน็ตกากทีนี้ แล้วอันนี้คือความลับที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า เฮ้ยเคล็ดลับนี้โคตรเจ๋งอ่ะการทำสไนเปอร์เนี่ยเฮ้ยการใช้สไนเปอร์ไม่ใช่การทำสไนเปอร์นั่นมันคนละเกม โอเค วิธีนี้นะครับทุกคนลองเดาเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 20กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้ทุกคนน่ะ ต้องกดไปที่ไขควงตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหามาคำตรงนี้เลยนะครับคำตรงนี้เลย นี่ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับจากนั้นก็ กดตรงนี้นะครับให้มัน กดตรง จากนั้นก็ เราจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันไม่เปลี่ยนตรงนี้นะครับเนี่ยไอตัวเนี่ยมันจะไม่ขยับมาตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะไม่ขยับมาตรงนี้แล้วก็กดให้มันขยับมาตรงนี้นะครับอันนี้คือข้อที่ อันนี้คืออันที่1 2 3 4อันที่4นะครับอันที่4กดไปเลย นะครับ เอ้ยรวมด้านบนด้วยเป็น อันที่5นะครับอันที่5นี่ทุกคนกดแล้วใช่ไหมครับมันจะไม่ส่องกล้องให้ นี่อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะใช้ได้จริงมันจะไม่ส่องกล้องให้ แต่ แค่มันจะยิงไม่โดนเพราะว่าอันนี้คือที่ฝึกซ้อมใช่ไหม มันจะยิงคนไม่โดนไง เราก็ไปฝึกกับคนจริงนะครับ ไปฝึกกับคนจริงได้เลย นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็ คิดได้อยู่นะว่า ผมก็คิดว่ามันก็เหมาะสำหรับผมมากเลยนะครับเพราะว่าผมใช้แบบนี้ได้คล่องมาก จนผมขี้เกียจใช้แบบกล้องเลย และผมก็รู้การกักเวลาด้วยนะครับ เนี่ยรู้ว่าศัตรูมันจะเดินไปตอนไหนนะครับบางครั้งอาจจะมีการลากหัวมั่ง ตอนนั้นมันไม่ได้นอนใช่ไหมนะ อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ไม่คล่องเนี่ยก็ลองใช้กันดูได้นะครับ โอ้เน็ตกะ โอเค เข้าสู่โหมดต่อไป คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆตอนนั้นเข้าไปแค่ เอ้า ตายเฉยเลย เคี่ยวไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆตอนเดินเข้าไปแค่ เอ้าเฮ้ยยิงโดนได้ไง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ามันมองไม่เห็นขนาดนี้แล้วคุณยิงโดนได้ไง ก็คือเอาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้สมมุติเฉยๆนี่เราเล็งมาตรงนี้ใช่ไหมเราเล็งมาตรงนี้เราลองยิงดู เนี่ยให้เล็งอะ ตอนเวลาคนยิงเราใช่ไหมคนมา เราจะเห็นว่าระยะของเราอะมันไม่ตรงกับคนแล้วก็ยิงไปเลย เนี่ยให้เป็นระยะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มันเป็นระยะตรงกันมากแล้วก็เล็งไปตรงนั้นเลยแล้วก็ยิง เนี่ยมันจะ ได้หัวด้วยครับ เนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันจะอาจจะมีการลากหัวด้วยก็เป็นได้นั่นแหละก็ลากหัวไปแล้วนะเพื่อนชม เอา เย็ดโยโย่แลบโยโยโยแลบโยทุย <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ สอนให้รู้ว่ากิจกรรม5ใหม่เนี่ยตอนนี้มันจบไปแล้ว ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเลยเดี๋ยวผมขอออกก่อน เพราะว่ากิจกรรมท่าใหม่แบบนี้มันจบไปแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่รับ นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามันจะมีอีกไหม มันยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวก่อน แบบนี้มันมองยากกว่าเราต้องอันนี้ มันยังมีอยู่ไหมมันหรือว่ามันจบไปแล้ว โอเคมันจบไปแล้วครับกิจกรรมนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ ผมได้ไปแล้วนะครับ แต่ว่า มีข้อเตือนอย่างหนึ่งครับ ว่า ถ้าเกิดว่าวันนั้นนะครับ มีเพื่อนคุณมาบอกแสดงว่าโชคดีมาก แต่วันนี้มันจบไปแล้วไง ลองคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคุณได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ดีก็ เฮ้อ เนี่ยท่านี้นะครับท่านี้โยโย่แรปโยโยโยคาราบาว ซึ่งท่านี้นะครับ มันก็จะเป็นลูกล่างประมาณนี้ นี่ลูกล่างประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโยโย่แรปโย โยโย่แรปโยโย่